อาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับวันนี้ 24 มิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้เอาพระพุทธรูปนะครับ น่าจะเป็น พระทางเหนือนะครับ หรือว่าเป็นโซนของพม่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเป็นพระหินอ่อนนะครับ หินแกะเลยนะครับ เป็นทรงนะครับที่ว่าออกโบราณนะครับ น่าจะเป็นของทางเหนือ นะครับ แต่น่าจะเป็นของพม่ามากกว่านะครับ มาดูเนื้อหากันครับ เป็นพุทธรูปนะครับ หินเป็นหินแกะนะครับ หินอ่อนนะครับ ยอดประตูน่าจะเป็นพระทางโซนพม่านะครับ เพราะว่า ทำออกมาสวยเก่าอยู่นะครับ นี่ครับมี ยอดนะครับ เสียบอยู่นะครับ แล้วก็นี่ครับข้างใต้นะครับ เป็นหินแกะนะครับ หินอ่อนนะครับ เก่าโบราณอยู่นะครับ สวยครับ ใครสนใจครับ องค์นี้เปิดอยู่ที่ 10,200 เอ้ย 12,000 นะครับ เปิดอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ เป็นหินแกะนะครับ น่าจะเป็นพระ ของพม่านะครับ ทางเหนือนะครับ พระออกทางเหนือนะครับ เป็นหินแกะหินอ่อนครับ เปิดที่ 12,000 บาทนะครับ พระเก่าอยู่นะครับ สวยนะครับ ยอดถอดได้นะครับ นี่ครับยอดถอดได้นะครับ เป็นพระโบราณนะครับ น่าจะเป็นพระทางสายพม่านะครับ ครับ เปิดที่ 12,000 บาทครับ สนใจทักมาครับ 095052679 นะครับ ผมอาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับ 095052679 ครับ พระแท้แน่นอนครับ สายพม่าเลยนะครับ เป็นหินอ่อนหินแกะนะครับ สวัสดีครับ